สวัสดีค่ะ บทความแนะนำตัวของฉันครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ติดตามเพจศาสนารักและเมตตาเข้าใจไปในทางเดียวกัน ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ฉันไม่เคยคิดว่าจะเข้ามาสู่เส้นทางศาสนา ฉันยังงงๆกับตนเองเลยว่าเคยสาบานตนจะเป็นคนไร้ศาสนาเมื่ออายุยังน้อย แต่วันนี้ฉันได้เติบโตมากขึ้น ได้จดจำว่าศาสนาที่ฉันเคยรู้จักตอนเด็กกับตอนนี้มันต่างกัน ฉันรู้สึกผูกพันกับคำว่าศาสนา สำหรับฉันแล้ว ฉันนับถือชินโต แต่ก็ไม่ได้แบ่งแยกศาสนาอื่น ฉันให้ความเคารพทุกศาสนา ศาสนาเป็นทั้งความรักและความดีงาม ฉันยังงงตั้งแต่วัยเด็ก ฉันไม่ชอบพิธีกรรม ความเชื่อแปลกๆ กลิ่นธูปและกำยาน เรื่องราวลี้ลับ เพราะฉันพยายามต่อต้านสิ่งที่รับรู้ในวัยเด็ก ฉันไม่เคยคิดจะเข้านับถือศาสนา ในช่วงตื่นรู้ทางสังคมม.4 ฉันต่อต้านสังคมและพระเจ้า ฉันเห็นว่ามันงมงาย คนทำตามเพราะจารีต ประเพณี และลอกเลียนแบบ แต่เมื่อฉันโตขึ้นมาอีกนิดหน่อย ได้อ่านคำสอนปรัชญาต่างๆ อย่างท่านกฤษณมูรติ ท่านกฤษณมูรติก็ปฏิเสธศาสนาทั่วๆไปที่มีความเชื่อและพิธีกรรม ฉันค่อนข้างได้รับอิทธิพลงานเขียนของท่านมากๆ การอ่านงานเขียนกฤษณมูรติทำให้ช่วงนั้นยิ่งทวีความรุนแรงในการต่อต้านสังคมและพระเจ้า ย้อนวัยตั้งแต่เด็กอายุยังน้อย ฉันเวลาพับกระดาษนกเครื่องบิน หรือเวลาที่เล่นของเล่นบางอย่าง แล้วบังเอิญปามันเข้าใกล้ศาลเจ้าจีนแดง หรือห้องพระ ฉันจะรู้สึกกลัวและเกรงขาม แล้วต้องกราบไหว้ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ฉันต้องเคารพไหว้บูชา หรือเมื่อของเล่นบางอย่างเข้าไปหิ้งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะขอโทษขอโพย กลัวการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะลงโทษ แต่ตอนเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ศักดิ์สิทธิ์ จนฉันไม่อาจก้าวล่วงอาณาเขตตรงนั้นได้ เมื่อโตขึ้นมาหน่อย ช่วงม.ปลาย ตื่นรู้ทางสังคม เห็นความผิดปกติของสังคม เห็นความเสื่อมทราม ตอนนั้นยอมรับด้วยว่าปัญญาของตนน้อยนิด แต่ก็ให้รู้สึกว่าต่างกว่าเพื่อนคนอื่น รู้สึกว่าตนเองอยู่เหนือกว่าเพื่อนผู้อื่น ที่ยังใช้ชีวิตสนุกสนาน และยังวุ่นวายกับการเรียน ในขณะที่ฉันช่วงนั้นก็พยายามเรียนรู้คำสอนกฤษณมูรติ และก็ได้อ่านงานเฮอร์มาน เฮสเซ ด้วยปัญญาอันน้อยนิด ยอมรับว่ายังไม่เข้าใจถึงแก่น ตีความเนื้อหาบางส่วน แล้วก็มาขบคิดว่าตนเข้าใจถึงแก่นแท้แล้ว แล้วชีวิตก็เปลี่ยนไปอีกครั้งเมื่อวัยอายุ 19 ปี การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณตอนนี้ 2011 ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณ เริ่มได้ยินเสียงภายใน เริ่มหยั่งรู้เห็นทุกสรรพสิ่งในโลกภายนอกและโลกภายใน ต่างเชื่อมด้วยกัน ประสบการณ์วรรณกรรมเฮอร์มาน เฮสเซ พาท่องโลก อาณาจักรภายใน ทำให้เห็นทุกสรรพสิ่งอย่างแปลกตาและแปลกใจ แต่ก็ยังไม่ตกลงใจจะเชื่อเรื่องพระเจ้าและศาสนาอย่างจริงจัง เนื่องจากตนเองอยากเลือกเส้นทางการเมือง อยากทำเรื่องการเมือง เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้สังคม แต่ว่าชีวิตก็มาพลิกอีกครั้งเมื่อปี 2016 เมื่อได้ยินเสียงภายใน สามารถติดต่อพระผู้สร้างเฮอร์มิสได้ จนกระทั่งเริ่มเขียนข้อความ บทความทางจิตวิญญาณ เหมือนของเก่าเริ่มกลับมา ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือพันธกิจของเรา จนกระทั่งวันที่ 24 ตุลาคม 2017 เราได้รับคำสั่งจากเบื้องบนชั้นสูงให้ก่อตั้งศาสนารักและเมตตา ทั้งๆที่ยังงงว่าตัวเราเนี่ยหรือคือศาสดา คือผู้นำทางจิตวิญญาณ หลังจากนั้นก็เขียนบทความทุกวันประจำ จนกระทั่งปลายปี 2019 ได้รับเสียงเรียก หรือความทรงจำอีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องศาสนา คราวนี้เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเทพเจ้าเบื้องบนทั้งหมด ขอให้ดิฉันเดินเข้าสู่เส้นทางศาสนาชินโต เพราะเป็นบ้านเกิดของฉันเอง ฉันยังงงว่าตอนนี้ที่ทำอยู่ยังไม่ดีพอหรอ กลายเป็นว่าการเดินสู่เส้นทางนี้ทำให้ฉันมองศาสนาแตกต่างออกไป ฉันรับรู้ความงามของศาสนา ฉันเริ่มแตกต่างจากสังคมจิตวิญญาณนิวเอจที่สนใจแต่เรื่องจักรวาล ปรับจักระ เรกิ มิติที่ 5 หินคริสตัล ชาวแสง มนุษย์ต่างดาว การวิวัฒน์โลกใหม่ ข้อความต่างมิติ หนังสือจิตวิญญาณนิวเอจต่างๆ ที่พูดทางเดียวกันว่า เรามาจากนิพพาน เรามาจากจักรวาล เรามาจากพระเจ้า การเดินทางครั้งนี้ทำให้ฉันเริ่มเรียนรู้ความเป็นศาสนามากขึ้น ฉันถือว่าตนเองเริ่มเดินสู่เส้นทางศาสนาชินโตเมื่อปี 2020 ดังนั้นฉันมองว่ามันคือบ้าน แต่แน่นอนฉันก็ยังขอบคุณครูอาจารย์ในอดีตที่ทำให้ฉันเติบโตทุกวันนี้ ไม่ว่าแม่ กฤษณมูรติ เฮอร์มาน เฮสเซ และข้อความต่างมิติ เพราะฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมาทำให้ฉันเติบโตมา ถึงจุดนี้เป็นจุดที่อิ่มตัวและค่อนข้างสำเร็จค่อนข้างมาก สำหรับฉันความสำเร็จของฉันคือการได้ใช้ชีวิตแห่งศาสนา สุขสงบกับศาสนาชินโตนั่นเอง ศาสนาชินโตเปรียบเสมือนพระบิดาพระมารดาของฉันมาตลอดเลย ทั้งรักและผูกพันที่สุด บางทีนี่คือจุดสุดท้ายของการค้นพบตัวเอง เพราะตอนนี้ได้ทำพิธีสาบานตนกับศาสนาชินโต จะเป็นนักบวชชินโต วงเล็บมิโกะ ทุกชาติภพไป ไม่ว่าเกิดชาติภพไหน ก็ขอให้จำได้ว่าเป็นนักบวชนับถือชินโต สิ่งที่ฉันลึกซึ้งที่สุดคือการใช้ชีวิตแห่งศาสนา แน่นอนความเรียบง่ายเป็นของแถม แต่ฉันเชื่อว่าการเดินทางชินโตครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางโลกภายใน และรับใช้ต่อเทพเจ้า อามาเทราสึโอมิกามิ รวมทั้งศาลเจ้ามุเอดะที่อยู่ในโลกวิญญาณของฉัน ฉันยังท่องไปโลกวิญญาณและโลกภายนอกสลับเปลี่ยนกันตลอดเวลาผ่านการท่องด้วยจินตนาภาพ ฉันถือว่าตนเป็นนักบวชชินโตทำงานรับใช้ศาลเจ้าและเทพเจ้าอยู่ตลอดเลย แล้วฉันก็ขอฝากตัวกับศาสนารักและเมตตาที่เป็นนิกายหนึ่งของชินโต ซึ่งได้รับรองจากเบื้องบนชินโตแล้ว ฉันจะนำคำสอนจากการตื่นรู้ทางศาสนาของฉัน มาเขียนบทความให้ทุกคนได้อ่านกัน ให้มีความสุข ความรัก และความเบิกบานตลอดไป ฉันหวังว่าทุกคนจะค้นพบความสุขจากการอ่านบทความดีๆ ที่เพจศาสนารักและเมตตาแห่งนี้นะคะ ขอให้เทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรค่ะ ขอบคุณบทความจากแอดมินเพจศาสนารักและเมตตานะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ